สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ นี่นะคะ ชาวบ้านกวนบุญนะคะ มาช่วยแล้วนะคะดำนา ตอนนี้นะคะ โอ้ลงมาเป็น 10 1 2 3 4 ได้10คนแล้วเนาะ5คู่แล้วได้10คนแล้ว ไปลงไปดำนาช่วยกันช่วยกัน อยู่ในร่มนี่แหละ กำลังดำนาอยู่ ตอนนี้ ดำมาตั้งแต่เช้าก็ได้ข้าวนี้เนาะ ตอนนี้คนมาเยอะแล้ว ขึ้นมากินน้ำกินท่าก่อน ดำนาดำนาเดี๋ยวแม่เจ้ยก็จะลงไปอีกรอบนึงขึ้นมา กินน้ำกินท่าพักผ่อนก่อน ดำนาสูบน้ำอยู่นะคะตอนนี้ โอ้ ท้องฟ้าก็ โอ้นะคะดำนา ชาวบ้านของเราก็ กำลังมาช่วย นี่จะเป็นนะคะมาปู ชั่วโมงนะคะหนึ่ง เพราะว่าครึ่งชั่วโมง50 บาทนะคะชั่วโมงก็100 บาท เราก็ไปรับนี่คือการรับจ็อบนะคะเพราะว่ามาจากอีกทุ่งนาหนึ่งนะคะเราก็ จ้างคนงานยากนะคะจ้างไม่ได้เราก็เลย เอามา ได้ครึ่งหนึ่งก็เอาเนาะนี่ตอนนี้ก็กำลัง เร่งเครื่องสูบน้ำนะคะนี่มัดก้า ก็จะ เรียงแถว นี่แหละกำลังเรียกเครื่องสูบน้ำเพราะว่าน้ำมันไม่มีฝนฟ้าตกอยู่แต่มัน ไม่ตกแรงมันก็เลยไม่มีน้ำ ชาวบ้านกำลังดำนา ไปดำนาก่อน คนเยอะคนเยอะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปดำ ขี่ได้ ได้ ง่าย ขี่ไปเลยกุญแจก็อยู่หั่นแหละ ไป พี่น้องมาช่วยแล้วตอนนี้ พี่น้องมาช่วยหลายคนแล้วเราก็จะได้ดำนาแบบ โอ้ยดำใส่ก็เขียวขจีแล้ว พี่น้องมาช่วยแล้ว ช่วยหลายคนหลายคนแล้ว เราก็จะดำฝั่งทางนี้ เขาก็ดำฝั่งทางโน้น มาดำนาช่วยกันเด้อ นาแบบนี้แหละ ไปไผไปมันก็
เอาทุกคนมองกล้อง
สร้างเถอะ ไปใสไปมันก็สร้างเถอะคะแนนให้มันหุ่มมันหอนี่เนาะ เขาดำนา
มองกล้องหน่อย
ดำนาอยู่หลายคนแล้วบาดนี้มื้อเช้านี้ได้3 คน
เมื่อเช้านี้ได้3 คน
<laughs>
ตอนแรกได้20 คน
ตอนบ่ายมากก็ได้หลายคนมาดำซอยนี่ พี่น้องมาดำซอยกัน นี่ละดำนา ไปดำนาทำกันเฮาก็ได้ ไปดำนาดำนา พี่น้องก็มาดำซอยแล้วเฮาก็ไปดำ
เจ้าเจ้า
อยู่ใกล้ๆพี่น้องพี่ละ จังได้หลายคน
FC เขาอัน ในเมืองนั้นดีเขามาเบิ่งแล้วปัจจุบันนี้
มาอยู่ตลอดแล้ว
แม่นบอกว่า
แอดนวลจันทร์
แม่นนวลจันทร์
ผู้คน ดำนาหลายบาทนี่ มาตลอดนั่นแหละ
FC ตัวยงเลย
งามงาม สวยหน้าก็งาม
อืม ไม่คำรถไถไม่ได้น้ำไถนาไม่ได้น้ำ ขาดนาไม่ได้น้ำมันก็มีแต่ อืม ใครละบ่แปลมันยังสูบน้ำซื่อนะ เออ แต่เก่าพัดมันไม่ได้สูบซื่อเด้อ
เอามาดูพวกว่าคนเนี้ย
เป็นท่อนๆแท่นๆ
เมื่อหาน้ำส้มน้ำแดง บ่เหมือนไปรับเอาเขามันจักมันกุญแจไปซื้อน้ำมันเห็นบ่
โอ้ ดำนาอยู่ มาฉัง ขี่รถเข้ามา เร็วๆฉัง ซื้อฉังชวนโทษมึงหักไปซื้อ 5 โมง เร็วๆฉังซื้อแล้วมันกอก
<laughs> ไปซื้อเองโลดติ
เฝ้า
อย่าเฝ้าอีกชั่วโมงอัน5 โมงจากเมื่อ
เอาเงินไปซื้อซะก่อน คุณ
จ้อยโทรนำระบ
หลายคนหลายคนถ้าได้บัดนี้ พี่น้องมาช่วยดำนานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะโอ้ยนี่นะคะนา คนเยอะแล้วนี่ คนพี่น้องมาดำช่วยนะคะ
มีได้น้ำเหมือนโลกากับกล้องน้อยเอาไม่น้ำ บอกเอาน้ำ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ไว้ปล่อยลงบนมือ